สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มปืนซองควงม่วงหรือว่าซองควงแรปเปอร์นะคะ ไปดูกันว่าจะหมดกี่เพชรไปเลยค่ะ สอนซื้อ ID Free Fire ลดราคาพิเศษเพียง 99 บาทรอเวลานะคะทุกคน เปิดการขายแล้วซื้อเลย ไปลองเข้ากัน มีหมัดจริงๆด้วยเป็น ID บัตรนะคะ เว็บลดราคาวันละ1 ID ใครไวใครได้นะคะทุกคน และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ UID มีรหัส Free Fire ขายและปล่อยเช่าด้วย เว็บนี้ราคาถูกมากๆ เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์สุ่มตามใต้คลิปได้เลย ครั้งนี้มา4กระบอกนะคะ ก็คือซองควงแล้วก็อาร์คเวกเตอร์แล้วก็พาราฟาวทั้งหมดก็เท่าเดิมค่ะ 1,572 เพชรนะ เหมือนเดิมเลย ซองควงม่วงก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่ามันดี ก็คืออัตราการยิง2บวก reload 1แล้วก็ลดความแม่นยำก็คือดีเลยนะคะ ตอนถือก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็คือปืนอักนะคะ บวก damage 2แล้วก็ reload บวก1ส่วนความเร็วเคลื่อนที่ก็จะลดไป1นะคะ แล้วก็เวกเตอร์บวก damage 2อัตราการยิงบวก1แล้วก็ลดความเร็ว reload ไป1นะคะ ก็ไม่ได้ดีสุดแต่ว่าก็อันนี้สวยนะ อันนี้พาราฟาวนะคะ บวกแม่นยำ2 damage 1แล้วก็ลดในส่วนของความเร็ว reload ไปนะคะ แน่นอนว่าวันนี้เอาซองควงแรปเปอร์อยู่แล้วนะ ควงม่วงนั่นเอง เอาอะไรออกดี เอาอันนี้กับ อันนี้ออกแล้วกันนะคะ ครั้งแรก9เพชรเหมือนเดิมเลย โอเคไปสุ่มกันเลยค่ะ มันจะมีโอกาสออกครั้งแรกหรือเปล่านะ โอเค ไม่ออกนะคะ ได้เป็นอุ๊ยได้แหละ ได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ19เพชรค่ะ ไปกันต่อเลย ปึ๊บ เข็ม ไม่รู้เพชรพอแล้วเปล่านะคะวันนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้ตาล่าสังหารมานะคะ99เพชร ทุกคนจะบอกว่าเพชรที่เห็นเนี่ยก็คือเติมเองหมดเลยนะทุกคนไม่มีใครสนับสนุนนะคะ เศร้ามาก ได้ปืน AK มา3วันค่ะ อุ๊ยทำไมไม่ออกอ่ะ โอกาสออกน่าจะน้อยมากๆเลยนะทุกคนอันเนี้ย โอเคต่อไปปุ๊บ นึกว่าจะได้แล้ว เลยไปช่องนึง ครั้งต่อไป299เพชรนะคะ เค็มเลย มาครั้งต่อไป399เพชรจะได้ไหม ได้เกลือนั่นเองนะคะ โอเคเราเหมาตู้นะวันนี้ แต่ประเด็นคือเพชรหมดอีกแล้ว ไม่พออีกแล้ว ขออนุญาตเสกเพชรสักครู่นะคะ โอเคได้มาละไปเลย ได้กล่องมานะคะ แน่นอน ซองควงอยู่แล้ว เลือกเลย นี่ได้มาแล้ว คลิปต่อไปจะมีตังค์มาสุ่มให้ทุกคนดูไหมเนี่ย โอ้ my god กิจกรรมเข้าไม่พักเลย โอเค ใส่มาก่อนนะคะ เอามาโชว์หน้าล็อบบี้ก่อน กิจกรรมเข้าไม่หยุดเลยทุกคน เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีอีก โอ้โห ตอนแรกเรามี1 skin นะคะ ซองควงก็คือเป็นตัวนี้นั่นเอง แต่ว่ามันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ก็เลยเอานะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่ามันจะดีไหม2 เม็ดตายนะคะ ก็คือ ยิงรัวมาก แล้วก็ยิงหัวง่ายมากนะคะ นี่ ปึ๊บ โอเค ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม
Oh man,
ให้ด้วยนะ คะถ้ารักถ้าชอบ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
กันนะ ให้ครบ 10,000 ไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ